ถวายภัตตาหารข้างในก่อน กล่าวคำถวายสังฆทานนะ ถือว่าเป็นวันพิเศษวันรับทรัพย์วันเขาเรียกว่า เป็นวันมหาโชคมหาลาภต้อนรับชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมต้อนรับชีวิตที่มั่นคงขึ้นกว่าเดิมต้อนรับมันสมองที่ดีขึ้นกว่าเดิมขอความปึกทั้งหลายจงบำราศไป ขอสติปัญญาจงบังเกิดจงบังเกิดจงบังเกิดณบัดนี้เถ
สิาธุ
ด ขอทรัพย์ทั้งหลายขุมทรัพย์ทั้งสี่ จงบังเกิดขึ้นมีในตระกูลของข้าพเจ้าด้วยเถิด
สาธุ
จะเอาแต่ทางเดียวเอาหลายๆทางตัว คำว่าทรัพย์คำว่าอดคำว่าอยากคำว่ายากคำว่าจนอย่าได้มีในมันสมอง
สาธุ สาธ
อย่าได้มีในตระกูลเต็มตึงตึงอึงตึงขึ้น
ุสาธุ คืออะไรเต็มตึงสาธุ
ให้มันโอ้ยเนาะคำว่าแงกไปใส่ก็ให้มันสวงวาบเลยเนี่ย
พระกับแม่ชีกำลังจะเดินไป ถวายเดินไปตักภัตตาหารเพลนะคะ พิธีบวงสรวงก็ได้
เตรียมรับภัตตาหารเลยให้ไปตัก
อะไรนะ
ไปเตรียมรับภัตตาหาร
ไปเตรียมรับภัตตาหารเพล ไปเตรียมรับภัตตาหารเพลนะคะ นะคุณยายไปแล้วคุณยาย
ครับผมไปถวายอาหารอะไรพร้อมกันเชิญครับทุกท่านครับเข้าข้างใน
สาธุ อ้วนแกะให้หน่อย พี่มานี่ อ้วนแกะให้หน่อย แกะให้หน่อย ตอนนี้กำลังแกะเชือก ที่เราบวงสรวงนะคะ ไปถวายภัตตาหารเพลด้วยกันนะคะ มาถวายภัตตาหารเพล มีพระแล้วก็ มีพระแม่ชีแม่พราหมณ์